กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ พบกับ Ai Channel ตอนที่ 76 ประจำวันพฤหัสที่ 11 สิงหาคม 2559 นะครับ วันนี้ผมยืนอยู่ที่วัดพระธาตุหนองแวงนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ผมได้มากราบนมัสการพระธาตุนะครับ เอาบุญมาฝากพี่น้องทุกคนเลยนะครับ ผมมาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เพราะใกล้จะถึงวันแม่ ก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ได้มากอดคุณแม่หรือมากราบเท้าคุณแม่ เนื่องในวันแม่กันให้เยอะๆนะครับ เพราะสังคมไทยเป็นสังคมซึ่งเห็นความกตัญญูเป็นสิ่งที่สำคัญสูงสุด ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี คนดีต้องมีความกตัญญูใครที่ไม่ได้ชื่อว่ากตัญญูหรือเป็นคนที่เนรคุณสังคมไทยจะไม่ยอมรับ และสาปแช่งให้มีจุดจบที่ไม่ดีเลยนะครับ ผมได้พาหลานๆมากราบคุณยาย ได้พาแม่ของลูกมากราบคุณแม่ของเขานะครับ ก็ทำให้สังคมไทยยังเป็นสังคมที่น่าอยู่ และเป็นสังคมที่อบอวลด้วยบรรยากาศของความรักความกตัญญูต่อกันและกันนะครับ วันนี้ Ai Channel นะครับจะนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นฮอตประเด็นร้อนนะครับ จะเป็นยังไงก็ติดตามกันนะครับ ผมจะมาขอความเห็น ผมจะมาตั้งข้อสังเกตและอยากให้พี่น้องได้ช่วยกันจับตามองว่าองค์กรเหล่านี้บุคคลเหล่านี้ที่จะพูดถึงเนี่ยกำลังทำอะไรและพี่น้องเห็นภาพเป็นยังไง องค์กรที่ผมว่าก็คือสำนักสันติอโศก ซึ่งได้ถูกขับออกจากพุทธศาสนามาเป็นระยะเวลาหนึ่งโดยมหาเถรสมาคมนะครับ รวมทั้งบุคคลที่เกี่ยวข้องกับสันติอโศกนะครับ สันติอโศกได้แสดงบทบาทของความอิงแอบแนบแน่นกับฝ่ายซึ่ง ต่อต้านรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นการส่งมวลชนไปร่วมการขับไล่นายกทักษิณนายกสมัครนายกสมชายจนมาถึงนายกยิ่งลักษณ์นะครับ เราจะเห็นมวลชนของสันติอโศกได้ไปร่วม ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่น่าจะไปร่วมเกี่ยวกับทางด้านการเมือง เพราะเป็นองค์กรเกี่ยวกับศาสนา แต่สันติอโศกก็ได้ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ รวมทั้งบุคคลต่างๆ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของสันติอโศกและเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสังคม ก็ได้มาออกมาชี้นำและเข้าไปมีส่วนร่วมเกี่ยวกับการเมืองอยู่เป็นระยะระยะ แต่บุคคลเหล่านั้นมีหลายคนนะครับ ซึ่งกลายเป็นโมฆะบุรุษ กลายเป็นบุคคลซึ่งล้มละลายไทยนังในทางความน่าเชื่อถือของสังคมไทย เพราะเป็นคนซึ่งไม่น่าเชื่อถือ เป็นคนซึ่งไม่มีสัจจะ เป็นคนซึ่งไม่มีจุดยืน สังคมก็ได้พิพากษาไปแล้ว แต่วันนี้สันติอโศกก็ยังคงขับเคลื่อนในรายการมองโลกมองธรรมของบุญนิยมทีวี สันติอโศกก็ได้เชิญบุคคล มาโจมตีวัดพระธรรมกายอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจริงๆในความเห็นของผมทำไมเราไม่ต่างคนต่างอยู่ บุคคลต่อไปนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณไพบูลย์นิติตะวัน ซึ่งหลายคนตั้งคำถามว่าใช่เป็นศิษย์ของสำนักสันติอโศกหรือเปล่า หรือแม้กระทั่ง พี่มโนของผมนะครับ ซึ่งก็ได้รับเชิญให้ไปออกรายการของสันติอโศกบ่อยๆ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลซึ่งอ้างว่าจะมาปฏิรูปศาสนา ผมก็ไม่รู้ว่าสันติอโศกหลังจากถูกขับออกจากพุทธศาสนาเนี่ยจะคิดยังไงจะรู้สึกยังไงหรือวางแผนยังไง รวมทั้งการสกัดกั้นการตั้งตำแหน่งพระสังฆราชที่คาราคาซังอยู่ทุกวันนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าสันติอโศกมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ แต่วันนี้คุณไพบูลย์และพี่มโนได้แสดงให้เห็นว่าตั้งแต่เริ่มต้นขับเคลื่อนที่จะเสนอการปฏิรูปศาสนา มีการเสนอความคิดว่าเราจะต้องสังคายนาพุทธศาสนา จะต้องมีการจัดเก็บภาษีของวัดหรือเปล่า หรือไปตรวจสอบบัญชีของวัดหรือเปล่าทำนองนี้นะครับ ซึ่งทำให้สาธุชนโดยทั่วไป รวมทั้งคณะสงฆ์ไม่มีความสบายใจในแนวคิดเหล่านี้ แต่สองท่านนี้ก็ยังคงเดินหน้าขับเคลื่อนในรูปแบบต่างๆ ทั้งการยื่นหนังสือ ทั้งการไปแถลงข่าวเคียงคู่กันมาตลอด จนมาถึงวันนี้นะครับ สังคมไทยสังคมพุทธ อึ้งตะลึงตึงตึงกับสิ่งที่ทั้งสองท่านได้ประกาศออกมา นั่นก็คือการจัดตั้งพรรคการเมือง เพื่อที่จะปฏิรูปศาสนาและจะเชิญท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ มาเป็นหัวหน้าพรรคทำให้สังคมไทยสังคมพุทธ หลากหลายความคิดและมึนกันไปหมดนะครับ เพราะก่อนหน้านั้นคุณไพบูลย์นิติตะวันก็ได้พูดทำนองว่าไม่ค่อยศรัทธาระบบการเมืองนักการเมืองเท่าไหร่ แต่วันนี้จะตั้งพรรคการเมืองแล้วครับ ส่วนพี่มโนของผมก่อนหน้านี้ก็เคยลงสมัครรับเลือกตั้งในนามพรรคชาติไทยถ้าผมจำไม่ผิดแต่ว่าก็สอบไม่ผ่านและก็ได้มาขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องศาสนาโดยการออกมาให้ข่าวด้านลบเกี่ยวกับหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของตัวเอง ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นความกตัญญูหรือไม่นะครับ สังคมก็ช่วยตัดสิน ทีนี้เมื่อสองท่านจะมาตั้งพรรคการเมือง สันติอโศกมีภาพของความแนบแน่น มีการสกัดการตั้งตำแหน่งพระสังฆราช สองท่านนี้มีส่วนในการให้กำลังใจคุณธรรมนูญ ที่จะมาฟ้องวัดพระธรรมกายผ่านทาง DSI ภาพต่างๆเหล่านี้นะครับ สันติอโศก คุณไพบูลย์ พี่มโนนะครับ รวมทั้งหลายๆคนเนี่ย ก็เลยเกิดภาพว่าบุคคลเหล่านี้และองค์กรเหล่านี้คิดอะไรยังไงและต้องการอะไร มันสัมพันธ์กันไปหมด ผมเองก็วิเคราะห์ไม่ถูก ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องช่วยวิเคราะห์ ช่วยกันคิดดูสิว่าบุคคลเหล่านี้และท่านเหล่านี้คิดอะไรและต้องการอะไร ใครจะเป็นตาอิน ใครจะเป็นตานา ใครจะเป็นตาอยู่ ใครได้อะไร และสังคมไทยสังคมพุทธ ทั้งฝ่ายที่เข้าใจวัดพระธรรมกาย และไม่เข้าใจวัดพระธรรมกายเนี่ยช่วยกันคิดสิครับว่าสองท่านนี้มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะมาปฏิรูปพุทธศาสนาของเราหรือไม่ และวัดพระธรรมกายเป็นเหยื่อหรือไม่ และอะไรคือแรงจูงใจให้ทั้งสองท่านนี้คิดที่จะปฏิรูปศาสนาสันติอโศกอยู่เบื้องหลังหรือไม่หรือว่าไม่เกี่ยวข้องยังไง ก็อยากจะฝากประเด็นนี้ให้สังคมลองคิดและฉุกใจคิดดูสักนิดลองต่อภาพกันดูแล้วพี่น้องอาจจะเห็นภาพอะไรชัดขึ้นนะครับ Ai Channel ประจำวันนี้ขอนำเสนอประเด็นนี้ให้พี่น้องได้ไปคิดต่อขอบคุณและสวัสดีนะครับ